นี่เห็นพระธรรม เป็นยักษ์เป็นมาร ส่วนเรื่องของกิเลสตัณหาคอยจ้องคอยมอง อยู่ทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องเพศตรงกันข้าม นี่เรื่องของมารก็กลับเห็นเป็นเรื่องของมิตรและศัตรู ก็เลยไม่มีการต่อสู้ เพราะว่าสมัครเป็นลูกน้อง ของข้าศึก สมทบเข้าเป็นข้าศึกไปเสียแล้ว ผู้ที่จะมีการต่อสู้ในชั้นแรก นี่จะต้องรู้จักแยกให้ชัดเจนลงไปว่าอะไรเป็นข้าศึกศัตรูหรืออะไรเป็นมิตรเป็นสหาย แม้จะดูกันที่บุคคลก็รู้ว่าคนนี้เป็นมิตรหรือเป็นศัตรู ถ้าดูที่ธรรมะก็รู้ว่าธรรมะนี่เป็นมิตรหรือเป็นศัตรู ธรรมะที่เป็นไปเพื่อ กิเลส เพื่อความทุกข์นั่นเป็นศัตรูทั้งนั้น ธรรมะที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เท่านั้น ที่จะเป็นมิตร เมื่อรู้จักข้าศึกแล้ว ก็ อาจที่จะ ทำการต่อสู้ หรือทำลายล้างข้าศึกนั้นให้หมดไป ที่นี้ก็จะได้พิจารณากันต่อไปว่า จะต่อสู้กันที่ไหน ที่ไหนเป็นสนามรบ ถ้ามันเป็นเรื่อง ศัตรูภายนอก มันก็สู้กันที่ภายนอกตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าคนคนต่อคนต่อสู้กันมันก็เป็นเรื่องภายนอก เป็นเรื่องต่อสู้กันทางร่างกายทางวัตถุ เหมือนที่เขารบราฆ่าฟันกันอยู่เป็นประจำ แต่ถ้ามันเป็นศัตรูภายในศัตรูทางนามธรรมอันละเอียด ดังนี้แล้ว สนามรบนั่นมันอยู่ในตัวคน นี่จึงเป็นเรื่องยาก ที่จะเข้าใจ ว่าในตัวคนนี่มันจะเป็นสนามรบมาได้อย่างไร ถือตามหลัก ธรรมะอันละเอียดแล้ว ก็จะต้องระบุไปว่าที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจ นั่นแหละเป็นสนามรบ เข้ามาทางตาก็ชนะให้ได้ทางตาเข้ามาทางหูก็ชนะให้ได้ทางหู เข้ามาทางจมูกก็ชนะให้ได้ทางจมูกเข้ามาทางลิ้นก็ชนะให้ได้ทางลิ้น เข้ามาทางผิวกายก็ชนะให้ได้ที่ผิวกาย ที่เห็นง่ายๆก็เรื่องกามารมณ์ทั้งหลายเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ในที่สุดก็ไปรวมอยู่ที่จิตใจถ้าเป็นจุดศูนย์กลาง เหมือนกับว่ากองทัพรบกันตั้งต้นที่นี่ ในที่สุดมันก็มีจุดศูนย์กลาง ที่สำคัญที่สุดถึงจะถอยไปหยุดอยู่ที่นั่น ทีนี้จะดูให้ ให้หยาบกว่านั้นก็จะต้อง ระบุว่า อยู่ที่กายวาจาใจ เรื่องทางกายก็ต่อสู้กันทางกาย อย่าให้เกิดการผิดพลาดทางกาย เรื่องเกี่ยวกับวาจาก็ต่อสู้ที่การพูดจา ควบคุมการพูดจาอย่าให้มีการทำผิดทางวาจา เรื่องทางใจก็ควบคุมใจ อย่าให้เกิดความผิดพลาดทางใจ คืออย่าให้กิเลสครองเมือง อย่าให้กิเลสเข้ามาครอบครองบัลลังก์ คือจิตใจ ที่ละเอียดไปกว่านั้นก็ต้องพูดว่าที่เบญจขันธ์ ที่